อนี้แม่กายู่ีคนเดียวเนาะกับอมมีพัวคือกันไม่แล้วพวดตาจะลุกยังน้อยคนแต่อูยชามขวบอเลี้ยงลูกจนใหญ่มัดคู่คคนเอาลูกเอาเมียเขาก็ไปดำลูกดำเมียเขามัดแยกทางกันไปเนาะทางไปทางมันกั พันก็ได้มาเยี่ยมมายาไม่เท่าอยู่กับว่าอะไรๆเออก็ยามนานเนาะคือว่าเคิ่งเพิ่อได้จะมายามก่บราไม่มีเงินมีค้ำเลยเขาก็เพ่อจะใช้ของสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่ที่บ้านกุดบอนเมืองจำพรแข้งสวรรค์นาเขตครับพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้บ่าวบอยก็ได้เดินทางเข้ามา บ no? อลกุอลเนาะพ่อแม่พี่น้องกับชได้มาไทยอีกครอบครัวหนึ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเพิ่นว่ากะทุกยากนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่บอยก็ได้เดินทางขับมาฮอดเพื่อนฮอดชานเนาะพ่อแม่พี่น้องกะได้มีโอกาสเขับมาหาทางแม่เท่าเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะอยู่กับลูกกับหลานแต่บ่ฮู้ว่าลูกหลานเพิ่นอยู่ครบหรือบ่หรือว่าจังได๋นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อกี้ชิด้มาหาเพิ่นอยู่ให้อยูนะ่หน้าเพิ่น ออกมาเห,ห baptism, ็ดหัวยเหตุชวนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนเห็ดหัวเหตุชวนกับเพื่อนเนาะเฮากับโบฮู้เฮากับได้เดินทางขบมากะเห็นไม่เท่าเพิ่นก็เลยอยากถ่ายลองเบิ้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะเป็นยังไงให้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยก็ให้กำลังใจบ่าวบอยหน่อยนึกพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอย่างใดก็ติดตามเลยรับชมซ่องบ่าวบอยชาแนลน้องพ่อแม่พี่น้องก็ให้กำลังใจทางบ่าวบอยแน่เมื่อีบ่าวบอยก็ได้มีโอกาสเข้ามา อยู่บ้านคุณบอลที่เก่าน,นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะกัดสีผ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันทางแม่เ่านี่แหละแต่สื่อเสียงแล้วในไหเฮากัดสีไปโอ้ไปร่มน้ำกันนั่นแหละเนาะอยากสีได้หู่นักเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวบอยก็ได้เป็นครั้งแรกคือกันมืัอนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยโดยอ่ะมืัอนี้ค่ะด้มาเห็นแม่เ่าเพิ่นอยู่กับหลานเพิ่นสองคนพี่น้องเลยมืัอนี้ก็ได้เนาะได้มีโอกาสเข้ามาหาเพิ่น เมถาเจ้าซื้อนได้อไม่เท่า,าเจนะอมเท่ากรรมโอ oh, ้เมถาวกรรมได้ล,ลาน,น้อยนี้ได้จานลานนี่ก็เท่าไก่เท้าไก่โอ้ยอันนี้จักปีได้ห่มจักจักปีมิละหาปีสี่หาปีสามสี่หาปีนี่เนะาะมาได้ไปห้องเีย็นปะมาได้ไปห้องเยน็นโอ้มาไปงอนมาคำมาเลยโย อันนี้มากันมาเทามาเทาชวนเผ็ดชวนตะเกาวันอ้ายไปน้ากันฉีคนนั่นไปน้ากันมาเผ็ดชวนชวนมาเทาอันมจะปนนะพี่เ้คนไปอันนี้เพิ่นแล้วเพิ่นไปห้องเฮียนเจ้ามีลูกหลานจะคนไหนหกคนหกคนอ๋อใช้หลานนั่นแหละเหดหันนี่ตลาดตลาดชวนหลานเผ็ดชวนเทาไม่เทานี่กแ อยู่แต่กับลานน้อยอยู่กับลานกาวันเมื่อได้ข้าผักหันไปกับลานชอยกันให้ลานมาชอยให้ลานชอยแม่เห็ดไม่ได้แล้วเ่าแหละใช้ตัดชอยข้าวเล็กน้อยเห็ดหัวชวนพอะไรกินมีเงินชื้อเห็ดชวนยังในชวนลูกเพลกอบ่โอข้าวน้าจำปลาได้แช่เกี่ยหรือวบ่ข้าวน้ามันยังมาทันในเกี่ยวค่ะกับเหลืองมาทันในชุก ไปชวนร้านไปเห็ดชวนชวนก่อนโอยตอนนั้นเคยเกี่ยวเนาะกาเขาเขาน้ำจะปากันยังบ่สุกพี่น่อยทางพันยัไรลูกน้าค่าลายปนไดลูกเอ้ยนากับ่หลายไอชวนลูกแล้พอแม่พันบ่มีบ่าคนนี่พ่อแม่พัน เอาผัวตะเก้ยแล้วก็ปะกันแล้วมาใช่แม่เออมาอยู่น้ำแม่แล้วมีผมหมักมาแตนห้าแหลวไปน้ำผัวแล้วป้าให้แม่เลี้ยงอแล้วแม่ก็ลำบากแลลวหาหันหานน่แม่กายอยู่คนเดียวเนาะกับผมมีผัวคือกันไม่แล้วผัวตาจะลุกยังน้อยๆคนแต่โหยชามขวบเลี้ยงลูกจนใหญ่มัดคู่คูคนเอาลูกเอาเมียเขาก็ ไป่ดุลกันมั้ยอะขมดโอ้แยกทางกันไปเนาะทางไปทางมันกระพึ่งก็ได้มาเยี่ยมมายามไม่เท่าอยู่กล้ว่าอะไรอเงียก็ยามนานเนาะคือว่าเพิ่งเพิ่นแรกจะมายามกตบเขาม่มีเงินมีคแล้วเขาก็เพราจะใช้ครอบครัวเขาโอ้เขาครอบจะใช้ในครอบครัวเขาเออร้วยคนนี้คือหลานนี่ก็ะผึ่งนำมาไหวให้ พนป้าให้คนมีพน,น,นป้าให้แล้วพ่นการมีครอบครัวใหม่มีครอบครัวใหม่คือว่าแม่ผู้เรียนไม่ช่องอแล้วเขาก็มีผู้ใหม่เอาแล้วเอเอาก็เมือพ่อพันป,ป,ป้าไม่นน้ำม<อ>แม่แต่ผู้นั้นก็ได้มาช่องอมีครอบครัวมีผู้หมักเกมื่อเป็นน้ำผัวเฉยๆพป้าปให้แม่ป้าแต่หลานไว้ไหให้ป้าแต่หลานไว้ให้แม่เลี้ยงแล้วโอลูหหลานสิกินอย่างเนาะแต่ละมือทำไมแถวเนาะแล้วมือมีก็เอ้นมือบมีแล้วกะ อยู่เอ่อแต่แม่เทานี่ยเบาปจักษ์ในสีหาจะซื้อหัดซื้อนี่กับบุมีเงินคือวะไล่าลำบากพี่น้องเลยนี่แหละครอบครัวแม่เทากรรมเพิ่นกับลำบากพี่น้องเลยเพิันกับบุ๋มมีผู้นำพาเนาะแม่เทาเนาะด้ยบ่มีลูกเอ้ยมีแต่มีแต่แม่เทาได้ชวนหลานส่วนลานเวลาหายามขุดเจาอขุดเจาอขายพอด้เจอหันสื่นี่พอได้ไปเจออยู่โรงเรียน ขายตีร้านอย่าร้านกับบ้าใหญ่เป็นอยู่ระหวังชิปปีนี่แหละใช้เบ็ดกบขายแล้วพอได้ชื่อเข้าไปโรงเรียนแะมีอยู่บ่าม่ถามรได้บ่ไม่มีเงินบ่ได้ให้เข้าไปโรงเรียนแต่เมื่อเมื่อใดค้แบบว่าเขาบ่มีเงินในกระเป๋านี่ก็บบ่ได้ไปเลยก็บบ่ได้ไปถเลยอัดไปบบเขาบ่ไปเลยว่าเจอาอนโมเชื่อเกินเขาบ่มีอ่ะบ่มีชูวยูฮ่าก่อนหาเงินอ่ะคุดชิลอบ่ จะเบ็ดจะยังโห่โฮมได้จะเชฟบ่ปุนี่ได้เชฟปุ่นี่ได้หาเลวก็อ้าวจ้ะ้ได้เชฟเป็นได้หาไปกันมือได้ผมมีเงินกับอะไรไปเนาะโอ้เลยบ่ไปโดนอยู่แบบว่าเขาน้ำจำปาแต่ละปีนี่ก็พออยู่พอกินอยู่พ่อไม่ถาวรไม่เลขาดเคิร์นขาดเคิร์นขอน้ำมีเธอไมีเลี้ยอยู่เลี้ยกินบ่หน้ามัน้ำมันขอน้ำลูกน้ำลานลูกหลานหายบ่พอได้มา เก็นไฟก็ได้มาได้กินไปหลังเถือก่ะหู้ยหลับกูลำรูกลำลานบ่ละชอบบ่ช่องชอบแล้วก็แทนเพื่อนแล้วก็ได้มาแล้วก็แทนเพื่อนเขาดำที่หาเชฟมันชีบกุ้มทำไดรเห็ดนาไผ่พาเห็ดนาแต่ละปีกันเลยมแต่ว่าจ้างเขาพ่อหรือว่าเนี่ยอะไรหรือว่าจ้างแล้วลูกเคยลูกสาวาเลยเพื่อนมาตัเพื่อนผัวเพื่อนก็มาขาดมาไทยให้อ๋อเพื่อนขาดไทยให้แล้วเพื่อนก็ไปอื ก็ลูกร้านมาเทาเลยชนดำชนดำน้อยน้อยมีแต่ไม่เทาอาเห็ดอาช้างมีแต่ไม่เทาพาเห็ดพาช้างลูกเช้าวเขาก็มือลูกผัวเขาคือตอนคนก็มาไทยมาค่านห้แล้วมาเทาเห็ดกับร้านด้วยด้วยฮะพวกคนเห็ดกับร้านมีแต่ร้านน้อยเฉพา่ร้านเฉพากันอายุสิบกว่าปีเนาะแต่ว่าท่านเขาไปองค์เฮียนมืดกันยังเหลือร้านน้อยคนนี้ ยังลาน้อยคนนี้ยังว่าบ่มีจิจุกงอแล้วก็ยาบะใหญ่ชะก่อนเป็นหาจะเข่ากันมาเป็นหาเงินแล้วยาจะเผาเข่าเป็เท่าแต่เปเท่าก็บ่มีจิหายดกหลังทางไม่เท่าคนกับบ่มีพี่น้องเ้ยถ้า f เอซีท่านใดเห็นอยากช่วยเหลือทางไม่เท่าก็ติดต่อมาได้เนาะทางซ่อวบอยนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางบ่วบอยจะสิได้เป็นสะพานบุญให้พอแม่พี่น้องครอบครัวนี่กะลำบากนั่นแหละพอแม่พี่น้องทางไม่เท่าคนก็ อยูู่้เดียวตั้งแต่ผัวิ่นผัวิ่นเสียตั้งแต่ลูตั้งแต่ลูกเต้าผ่นยังน้อยสามขวบตั้งแต่ลูกิ่นยังสามขวบจนมีลูกมีครอบครัวมัถูกคนเลไแหละพี่น้องเลยตอนนี้กพผ่นก็แยกทางกันไปคือว่านานๆผ่นก็สิได้มาเยี่ยมยามเมถาที่นึงคือว่าแหละได้ลูกได้ผัวกับมาพาไว้เห็นเมถาเรี่ยงอย่างเดียวรอผ่นก็บ่พอายู่พากินอะไรพอแม่พี่น้องแลนาบลายล้ังขบุกละทอทอปลาลูกเอ้ย คนกบลาให้เข้ากับน้ำจำปากับขาดเคิรนเงินคำแห้งว่าแห้งไกลเนี่ยต้องไปทำเนาะไมได้คือพนว่าโอ้ยเห้องน้ำห้องในก็บ่มีเงินแล้วก็อยู่ไปเชซะไม่มีจะขึ้นนะจะกึ้หาอย่างบ่มีต้นไม้ห้องน้ำห้องในโอเฮือนชานไพ่พอกไพ่ผ้าเนี่ยก็มีเนาะบ่เออมีอายุแต่ลูกยังน้อยแต่ลูกยังฉันเนี่ยเอาผัวอ่ท่านเอาผัวก็หา แล้วก็เพิ่นหาเงินแล้วก็ได้ไปพาํำบ้านทำเมืองไปลูกไปหมดเอาลูกเอาผัวแล้วก็แล้วเพื่อนกับบรไม่พาโดยโดยจะพากระตาบโอ้บ้าน้ํานได้ใช่นาในแบบแบบเป็นเจ้าเอาว่าหรือว่าไปหามาที่ชายนาวกินาชื่อเอาแล้วชื่อเอาตำบ้านคนมีเงินมีคำกันได้แน่แล้วก็จ้างเขาตักให้เธอชงฟุยแล้วกินไป น้ำหวยฉกเชล่าให้ร้านฉกเชล่ามาฉกเชลาไว้ใช่อ๋อแบบว่าเป็นน้ำสางน้ำอย่างนี้มันเจาะก็ได้เนาะเจาะบ่ได้ในบ้านเจาะก็ได้่นาะแต่ว่าน้ำนี่ก็ต้องได้ซื้อกินหาเงินซื้อกินหาเงินโดยโดยโฮมได้เจิบพันบ่ลษชซื้อเอาของน้ำจ้างพูได้จ้างผูมาแกให้เอกจะเช้าบริด้ซื้อเป็นกระลอนซื้อเป็นกระพุ้ยเนาะซื้อเป็นโมเมนต์ซื้อเป็นถังพี่น้องเลย ก็พูดเงินละห้าพันห้าพันโอ้ก็พูดกับกับพราอันนั้นอยู่พี่น้องแต่ว่าไปซื้ออยู่บ้านนื่สิบพันเออแล้วก็มาปะเมียนในโอ่งแล้วก็กินได้เป็นเดือนประหยัดกินเท่าไหร่แล้วน้ำก็แกมาใช้ลูกหลานก็ไปอาบอยู่ห้วยโดยขนาดน้ำานผลก็ยังซื้อเอาพี่น้องจะซ้ำได้เพราะว่ามันหามันหาโบได้นี่แหละพราะม่พี่น้องเลยน้ำานก็เจ็กสิบเปหา์เแบบ บ้านเฮามันก็บุกหอยมีน้ำสางเนาะบุกมีน้ำป่าที่ใส่ใด้ใส่ยังก็ใส่บ่อได้พี่น้องเลยมันชอบบ่อได้ปใส่น้ำห่วยน้ำนองใส่น้ำห่วยน้ำนองกินไปอาบไปเจำชามลูกหลานใหญ่ๆจะเห็ดยังไงจะทุกข์มาเทามาเทากับทุกข์พี่น้องเลยหาเงินเลี้ยงหลานแต่ละมื้อแต่ละวันบ่อได้อยู่บ่อได้เศร้า หาชมเทาหาไปเรื่อยหาคุณหาเขียวขันบอยหากับบลูกหลานบ่ิได้กินเนาะได้กินเอหละเขียวลูกโอ้ยลูกโอ้ยชนเห็ดชนมันแน่เห็ดชนลูกเพกแก่คอนเป็นแหละพ่ได้ขายลูกหลานไปโรงเรียนตอนนี้ลูกเจ้พไวอยู่น้ำเจ้าเนี่ยมีอยู่ก็เรยว่าอยู่กับล้านอยู่กับล้านนี่แหละลูกสาวน เปีนบบ้านใกล้เขามือเือนพ่อแล้วก็มาเห็นให้๋อแบบว่าเฮือนใกล้แบบว่าคนแถวบ้านใกล้ๆนี่เนาะมันเที่ยวไปเที่ยวมาเพืนอนแบไปอยู่ํำเฮาเฮาปบบถุกได้บ่อยอแต่อยู่แต่กับหลานหาหกคนนี่แหลนะเนาะหกคนเจ็ดคนถึงไม่เท่าพี่น้องเลยเพราะว่าถ้าอันนี้ก็เห็นแต่ผู้เดียวเมื่อใดว่างๆฮานิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบอ่งวาลูกหลานพ่นใดๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยในอะไรความทุก เขาไม่เท่าเนี่ยพันกับผูกยง่พี่น้องเลยหาอยู่หากินแต่ละเมืองแต่ละวันกับเพราะเพราะแต่ได้กินใช้ปากเลยน้องไม่เท่าเนาะกินแต่แค่ปากเลยเขาเนาะหัดยำเห็ดเอือเห็ดเกลือก็มิตรร้านเนี่ยขวดแล้วก็ร้านห้ามต้มเพอได้ขายพวกนี่นะพวกนี่นะพว่นี้นะแบ่งกันเนาะแบ่งกันโดยไม่เท่าพันจะดูมันขยันพี่น้องเลยสู้เอานี่แหละ เพื่อจะเลี้ยงลานเพื่อให้หลานใหญ่เพื่อให้หลานใหญ่คือเราเผื่อว่าพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานถึงว่าพอแม่พันบ่มากก็เลี้ยงไปเนาะไม่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกับท่ใหญ่ไม่ต้องเทูกแม่พันกับมือลูกอุพูว่าก็เป็นปีเป็นนั่นสองปีพื่อแล้วเวลาเปิดคืนหอดแล้วมาชงมายามบอว่าโอ้มีเงินมีคำก็ เขาก็บ่มีเงินมีคำเือกันเขาก็เอาลูกเอาคนก็บ่มีเงินมีคำเนาะไม่เท่าโดยกับแบบว่าถูกคือกันนี่แหละถูกคือกันนี่แะอันนี้กะลูกคนละพอกับันเอาผัวใหม่ันกะได้ลูกใหม่แล้วได้ลูกใหม่แล้วได้ลูกใหม่แต่ลูกคนนี่กับป้าให้ไม่เท่าเลี้ยงว่าเลี้ยงกั่แล้วเขาเอาเทียบว่าแม่เขาที่เขาเอาผัวใหม่ สิมาอยู่น้ำมะเทากับมะเทาบ่มีแล้วเขาก็มาโยน้ำมะเทาเมื่อบ้านเขามีอยังให้เผ็ดให้หาแบบเนาะให้บานานาแบบกวงเลยคนก็โยแล้วก็อดทนเลี้ยงหลานนี่แหละเคนเลี้ยงหลานในใดก็ลานเนาะคนมาให้ในก็เลี้ยงไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยลูกหลานกันถูกชำได้ก็ต้องสู้ทนเอาเพื่อหลานเพื่อเพาหลานชิได้เลี้ยงม่เทาอีกเท่านึง ขันเขาใหญ่เนาะขันโยบุญวัชนะมีขึ้นนขันบอกบุญไม่กะบร้าน,นเนีเลี้ยงต่อเลี้ยงมาเท่าขันมันขันบอกบุญมันไม่ก,ก็แล้วแล้วกับร้านก็ไปเลี้ยงให้มาเท่าร้านก็บร้านส่นกับเป็นกับพังของพราทุกคนนะั่นแหละเพราะม่พี่น้องอะกัมีแต่แม่แต่ว่าพอบ่มีแต่ละคนก็ได้คือว่าอะไรก็ได้แต่เขาผัวใหม่แล้วก็ไปอผัวใหม่พ่อใหม่เขาก็บม่เลี้ยงแล้วเป่นลูกเขาเขาเขาไม่เลี้ยงเ ได้เร <ersch> ื่องเงินเรื่องคำแห้งแล้วแล้วน้องไม่ทายก็ไกลเลยคันบาแม่ท่าวดวนหาบเบือบเบือนอาคุดหาเขียอาหันฮานี่เลยเลยพอได้ชิปได้เช้าเบือนเห็ดตลอดเมื่อไงเช้าได้ก็อดเอาแล้วไม่ทายสู้กันเวลาก่อนเช้าเอ้ยบไปเกี่ยวบ่เข่าไปเกี่ยวเข่าแล้วพอได้เงินมาแบ่งให้หลานเชิ่องผีแป้งนัวเชื่อน้ำกินย จะมาปิดไปนัวดซื้อน้ำกินแล้วก็แบ่งให้ลูกหลานไว้เก็บไว้ให้ลูกหลานไปห้องหำหองเฮียอะไรๆแน่นอนเลยเนาะก็อยากได้หัดอยากได้นี่คือหมู่กับปได้อยากแย่งไปหนี่กับปได้แหลนเนาะได้เครื่องเออเพื่อแพงบ่กทรงเชื่อปลาไดผู้ลูกหลานเออนน้องทางใดทางใดเพิ่นก็จงสานโอกเอ้าหลานเลยส่งเชื่อนองไปห้งเรียนก็จะถูกก็ได้นองไปประชาชนก็นั่นใหายไม่ห้ยอะไรเลยเนาแบบเชื่อเก่าส่งเก่าเขาเก็บมาให้โดย เขาคือในตอนสงสารทูกงาบุไม่ได้ละเขาไม่เอาัวเขาลำบากเนาะไม่เท่ากันโอ้คือว่าไม่เท่านลำบากพี่น้องเลยนี่แหละถ้าพี่น้องเห็นได้ยินคือไม่เท่าเ้าเนี่ยก็อยากสงสารก็อยากช่วยเหลือไม่เท่ากะติดต่อมาได้พี่น้องเลยเรือวันยังไงกะ เออไหนน้องเห็นในสงสารไม่เท่าในี่แหละพี่น้องเงิล้านนี่แหละเงหลานผันกับโบมีนี่แหละพี่น้องเลยบ่มีทุกเงาเงาฟ้ามองนี่แหละฟ้าใหญ่ใจดีนี่แหละนี่แหละขันว่าคันสิมีผันคิดเห็นใจกับอสิได้กันมีเนาะคันผดสงสารขันสสงารเห็นผนมองเห็นคันว่าแล้วแต่บุญวัดาสนาเฮาคือการในนั้นเฮากต่ว่าพอได้คือกันไม่เท่าเลยเนาะกะอยาหามัน กะถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งกะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งชมน่วกันนั่นแหละกาเห็นไปในคลิปนี้อะไรกันนาจะถัวโกคเวลกพ่อแม่พี่น้องอะไกะถ่ายเอฟซีทัาใดมีเงินมีคำเล็กๆน้อยๆค่ะอยากให้ลูกหลานไม่เท่าไปหำไปเฮียนหรือว่าไว้ซื้อซื้อยาให้ไม่เท่านด้แหละเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยกันยากหาเงินหาคำมาใส่เราเนาะก็จะทุกข์คุนคนนี่แหละทำไม่เท่ากันกัน อยู่เฮือนอยู่ชาตนี่แหละครับลูกกำลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหาหาเช่ากินข้ามแลนชายแลนคัวกันยังบอกพอกินน้อไม่ท่าว่าเพื่อนเมืองไรแบบว่าแบบแม่แบบขายห้าวหนังเงินบุมบิเงินด้วยบุ้มบิ้งัดบ้านเมืองเขาเชิดเพราะท่านยศนะอ้าวให้มื้อกินกระต้มขนม้อยก็จะถูก็ได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองก็คือสงสานเมืองเขาเชิดนะเขาสงสารเขาให้กิน กันหาสิซื้อเองนี่ฮาก็บ่มีเงินเนาะบ่เงินเงินบารายบ่ตรเบิกเชือกแพงนู้เชือหันเชือกนี่ะว่าหาก็บบ่ได้ไปหาังี้คค้าขายังกับบพอสีได้เนาะกัปูปุ๊กปก็ได้เล็กเน้อยๆก็ได้ดาพันสิบพันีเนาะมันสี่พอดูพนีพอได้กินใช่ปากขับมาเลือกกินเนี่ยปปขายเนี่ยันบ่เลือกแบบกินเช่กปากโดยโดยมันเลือกกับพอได้ขายเนี่ยเลือกกินก็ว่าบ่มพพู บ่มีผัวน่ะคือไม่เท่าในรูปกับฝนเมื่อเขาลงฝนพัวแล้วก็ไม่ใหาให้เจ้าก็บไม่ละก็ไม่จะมาเท่ากับลานแนละเบิดรเบินซอยกันพอได้จับมาจับตอกซอยน้อน้อยหนึ่งอได้จว่าฝนนใช้ลานเห็ดหันเห็ดนหนก็ดีเป็นนามาในไม่หมเป็นนาป่พี่ป่าหลวงไวไไเออเออแตฝนอีต้นเจ้าด้วยเบบคนโง่คนใบไม่ยังมาจับหยัาง Oh. bà chạy áo đôi lụa mình hành này bớt chặt đây nhau bớt chặt chậm mà nhặt đây gì bớt hầm ngân sư khẩn ổn đây gì bớt mà bớt là bớt nhặt đây bàn này mấy cứ nhặt từ hửa thế bớt bên vào rồi bớt đó bớt oh. bên vào bớt nhặt đây hầm nhặt dần đi không nhặt dần đi không oh. ขันว่าพาไปใช้กับไปไปไปน้ำแบกไม้ก็เธอละด้นช่องช่องลำเธอละลำโอ้แบกไม้เหตุชวนนี่บอเห็ุชวนพอเป็นโมพอเป็นหมูเป็นเพื่อนเนาะใครในไม่เท่าไปคนเดียวงงงมไปหลังคนลัางคนไปพี่น้องเลยกับมาไหวและเท่าแหละกันมันมือเปดผักแล้วกับผักแต่มันชุกมามาช่วยด้วยมาช่วยมาเท่าเหตุกากันปรับปับปรบปับ มาเมื่อถุกคนว่าเมื่อไหนว่างๆเมื่อถุกคนนะ้วเขาตักดั้มตัดขยดอีทพอยก็มาช่วยไม่เท่าอมาช่วยแต่ยังว่ามีเพื่อนคุยกับมีลูกมีหลานคุยเนาะไม่เท่าันว่าอยู่พอเดียวแห้งแล้วแห้งแล้วอันนี้อันนี้ยังว่าอบอุ่นอยู่น้ำลูกน้ำหลานคือว่าแหละแต่จะว่าผมลูกทำว่าได้อยู่น้ำกะยังมีหลานคือว่าาน กันว่ายำปูยำปลาฝนตกแหงตกงป่ะปูตกปลาพัดอันเปยังปลาพัดไปตรงไปเชื่อมามม่มาเท่ากินกินลำลุกลำลานแต่เขายังมาเป็นหาเงินหาคํำลูกเอ้ยโดยโดยเขายังมาเป็นหาเงินหาค้ำคือว่ารายรูกหลานกันอย่างน้อยแต่หาอยู่หากินมาชูมาเท่ากินมาทอนเขาได้ชอยไม่เท่านี่แหละเล็กน้อยเรื่องเงินเรื่องคํำในโบลองเขาถึงมันน้องไม่เท่าน้ะมันคือว่ามันเป็นหาเพราะว่าลูหล้านเราก็ยังน้อย ราะว่ามือใดว่างๆเฮาก็สิมาถ่ายลูกหลานผลหลายคนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเออมือใดวันเช้าวน้านเถิดสัก่อนนี่แหละมาถามว่าผลไปโรงเรียนแต่ละมือแต่ละวันผลมีเงินใช้ไปโรงเรียนแต่ละมือได้กินอยู่บ่หรือว่าไปเบิ่งปากหมู่อย่างเช่นอย่างซี่ขนาดสงสารอยู่พี่น้องเลยหลัางมือก็ไาแถวโก้ไม่เงินอ่ะคนได้พันหนึ่งคนได้พันหนึ่งผลหลายคนหน่อยใช่จำได้เงินน้ำละสิบพันโอ้โหกันอ่ะเงินพันหนึ่งคู่มือนี่ก็ มันสะได้อย่างเด้อันนมกับหอละสองพันเ็ไ้มันกับซื่อบ่อได้เลยมันกับได้กับของละพันไม่แต่ลูกอมนั่นแล้วชานั่นแล้วกับมีอย่างไรอย่างอื่นกับซื่อตอนเช่าใช่แล้วก็ตอนแลงไปใหม่ไกเรียนก็เบิร์โมเลยบ่๋มเงินยูเลยไม่ห้บ่มเงินบุมเินก็เช่ดเลยลแม่กับเท่าเด้ใช้ปเป็นขาเป็นขายโดยเลี่ยงไก่เรี้ยงเฟด ตายภาคหมดอืมเท่าแกมีเงินเดือนสามพันก็ได้ให้ไม่เท่าไว้ซื้อขนมให้ลูกให้หลานเอาก็บอกมีเงินอยากได้เทำไหมคะขอบอกขอบใจลูกเอ้ยให้หังให้มีให้กลัวให้กอัวให้มันให้เงินให้ดูดีมีแฮงไปทางใดก็ให้ลูกชาบปรากฏ โดยโดยวิเศษภูชนับถนนโดยช้ทุกเม่เทาเลยฮะคลิปนี้กับซีบอมี่ยังหลายพี่น้องเลยถ้าเอฟซีท่านใดอยากช่วยเหลือทั้งแม่เทาก็ติดต่อมาได้เนาะทางช่องบ่าวบอยชาแนลบ่าวบอยที่ได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เขามาดูมาชมเนาะคลิปนี้อนามาสงสารพี่น้องเลยเนาะทางแม่เทาพันกับอยู่กับหลานเลี้ยงหลานอย่างเดียว หาอยู่หากินก็พอให้หลานได้อยู่ได้กินเล็กๆน้อยๆนี่แหละพอแม่พี่น้องเอลยกับหมพ่อได้หลายอ่ะคลิปนี้กับเชฟพ่อไม่ยังหลายพอแม่พี่น้องเลยสบายดีเด้อแม่เท่าเด้อสบายสบายดีโดยสบายดีครับสบายดีมาลงมือเนาะอเนาะพอแม่พี่น้องกับครอบครัวนี่ก็ลำบากพี่น้องเอลยทุกยากเลยมาสงสารแม่เท่าพันกัเลี้ยงหลานเนาะมีแต่ว่าแบบ ลูกเต้าพันได้ลูกได้ผัวมากกะเลิกลากันกับเอาหลานมาป้าให้แม่เท่าเลี้ยงอย่างเดียวเงินค้ำกับโบมี่นี่อะรพ่อแม่พี่น้องทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งแม่พันกับ่ได้หาอย่างละพ่อแม่พี่น้องกะไปหาเงินกะได้แต่ลูกได้แต่ผัวเั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็เลยมาเอาแต่ลูกเอาแต่หลานให้แม่เลี้ยงครับแม่เท่ากับเท่าแล้วพ่อแม่พี่น้องูัวสนุกกับโบมี่พันกับตัวคนเดียวหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้าขันย้มแรกกับหานมออกน้องไม่คาย,ายพอได้ให้ลูกให้หลานกินพรอทั้งพ่อแม่พผ่น่นะได้ผัวกระชังครอบครัวใหม่ปล่อยไว้แต่หลานน้อยทิ้มไว้อย่างเดียวนาะทูสารครอบครัวนี้พ่อแม่พี่น้องถ้าเอฟซีท่านใดหรือว่าผู้ใหญ่ท่านใดเห็นอยากซอยดึงแล้วกะได้พ่อแม่พี่น้องกระติดต่อมาได้เนาะทั้งช่องบอยบ,อย,บอยจะได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีทุกคนที่หักแพง คลิปนี้กับสีบโบมียังหลายพ่อแม่พี่น้องกับขอขอบคุณขอบคุณนำ้ำป้าป้าลุงลุงหรือว่าผู้ใหญ่หลายหล,ลายท่านที่เขับมาดูมาชมช่องบอบอสชาแนลถามว่าผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออาภัยนำ้ำพ่อแม่พี่น้องหรือว่าไอซีทุกคนนะคลิปนี้กับโบมียังหลายกับคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย